คือเรากิน สลัดไปแล้ว เรากินต่างๆไปแล้ว แบบเมนูเขาเป็นคอร์สเนาะ ก็คือผ่านไปแบบสามเมนูแล้ว อันนี้คือเข้าซุปแล้วนะ เข้าซุปอะไรเนี่ยที่เขาเรียกซุปอะไรนะ
ซุปคาราเบียนอะไรนี่แหละ
ซุปอะไรสักอย่างเบี้ยนเบี้ยนนี่แหละ แต่นางคนนึงอ่ะก็ยังแต่งรูปไม่หยุด
เออ
ก็คือ
เดี๋ยวมันดึก
ก็คือจะแต่งตั้งแต่เมนูแรกจนถึงสุดท้ายจนถึงของหวาน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอองั้นกูก็กินดีกว่าวะ
ไม่เดี๋ยวมันดึกไง ไม่อยากลงรูปดึก
อร่อยมาก วันนี้มาดินเนอร์กัน แต่ว่าอร่อยมาก อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้แล้วเธอลงรูปแล้วเหรอ
อืม ยัง
เออรอแป๊บนึง
สิบโลยังอย่างน้อยให้เจ้าภาพลงก่อนดิ หอมมาก
ดันจัง
อร่อยมาก กินข้าวได้พูดคุยกันมาก แบบคุยกันทุกเรื่องมาก แบบมีอะไรก็แบบเล่าสู่กันฟังเวอร์
ฉันก็ตอบเธออยู่อย่ามา
เหมือนเราคุยกับ ลมอากาศเวอร์
อ่ะแล้วฉันตอบเธอปะล่ะ
เพราะเขากำลังตั้งใจทำรูปอยู่
ฉันก็ตอบเธอ
รูปตัวนี้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ตัวอุ้ย เขาบอกว่า ขอถ่ายรูปงามพี่น้องสงสัยต้องให้ถ่ายรูปตลอดไปแล้วหรอพะนะ
ใช่เธอถ่ายรูปสวยเธอต้องถ่ายรูปตลอด
เหตุผลที่ไม่อยากถ่ายรูปสวยอย่างนี้เลย พอถ่ายรูปสวยปุ๊บถือใส่บันนี้ เหตุผลเนี่ยแหละพี่น้อง
แป๊บนึงนะคะกำลังรีบอยู่